บ้านสวนฮันนี่ภัสสรออกมาเฉลยความจริงหลังปมโพสต์เดือดปกป้องลูกชาย เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างสงสัยเมื่อนักแสดงหนุ่มอินดี้อินทัชเหลียวรักวงศ์ลูกชายของสองนักแสดงรุ่นใหญ่ฮันนี่ภัสสรกับบีธีรพงศ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความตัวโตผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าใครทำแม่ผมผมไม่ยอมนะครับเดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยและในเวลาต่อมาฮันนี่ภัสสรโพสต์เดือดผ่านอินสตาแกรมเช่นเดียวกันว่าใครทำลูกแม่แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันรู้เรื่องนะคะซึ่งก็มีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบแต่ยังไม่ได้รับรายงานว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่โดยก่อนหน้านี้อินดี้อินทัชโดนโยงว่าเป็นพระรองสุกลูกจนทำให้นักแสดงหนุ่มอินดี้อินทัชเหลียวรักวงต้องออกมาโต้ว่าไม่ใช่ตนเองแต่จากประเด็นดังกล่าวก็ต่อยอดมาถึงเรื่องที่สะกิดต่อมความสงสัยของหนุ่มอินดี้ที่ล่าสุดได้เลิกรากับสาวนอกวงการที่ศึกษาดูใจกันได้ไม่นานนักซึ่งนักแสดงหนุ่มได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องที่มันค้างคาใจเขาว่าก่อนหน้านี้เขาได้คบกับสาวนอกวงการคนหนึ่งซึ่งตอนที่มีข่าวเรื่องของการซุกลูกฝ่ายหญิงได้เปรยๆกับเขาว่าถ้าฝ่ายหญิงมีลูกติดจะมีปัญหาไหมและเมื่อสอบถามว่าจริงไหมกับปฏิเสธจากนั้นฝ่ายหญิงก็บอกว่ามีลูกแล้วแต่เป็นลูกของน้องสาวและเมื่อตนเองได้สืบสาวราวเรื่องก็รู้ว่าฝ่ายหญิงโกหกซ้ำๆจึงตัดสินใจเลิกราเพราะเสียความรู้สึกที่อีกฝ่ายไม่พูดความจริงหนุ่มอินดี้เผยว่าสถานะก็แค่คนศึกษาดูใจกันเท่านั้นและตอนนี้ตนได้กลับมาคบกับแฟนสาวฟ้าใสที่เคยคบกันก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเป็นคนที่รู้จักและเข้าใจกันดีเพราะเป็นเพื่อนกันมาก่อนและคนนี้เข้าใจในความเป็นส่วนตัวของเขาซึ่งการที่ตนเลิกกับคนก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับแฟนคนปัจจุบันที่ผ่านมาโดนต่อว่าไม่เคยออกมาพูดแต่ครั้งนี้ตนรู้สึกว่าต้องออกมาพูดอะไรบ้างแล้วเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและล่าสุดฮันนี่ภัสสรเฉลยแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังโพสต์ทิ้งระเบิดทั้งแม่ทั้งลูกโดยฮันนี่ภัสสรได้ออกมาโพสต์รูปภาพฉากหนึ่งในละครที่ทางด้านอินดี้อินทัชใบหน้าบูดบวมจากการโดนซ้อมพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าทำลูกแม่ขนาดนี้จะให้แม่ยอมได้ไงจริงไหมคะแม่เรียกได้ว่าแท้จริงเป็นการโปรโมทละครให้บุตรชายที่ทำเอาใจหายใจคว่ำกันหมดเลยทีเดียวทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านสวนของฮันนี่ภัสสรที่อยู่กับสามีและบุตรชายอย่างอบอุ่นมากเลยโดยเป็นบ้านที่มีความร่มรื่นและภายในบ้านสีขาวสะอาดตาทั้งนี้หากใครอยากติดตามชีวิตของครอบครัวสาวฮันนี่เพิ่มเติมสามารถไปตามกันต่อได้ที่ ไอ จี ส่วนตัว